จะมาพูดถึงผู้เริ่มต้นฝึกนะคะ พื้นฐานที่จะต้องรู้นะคะ จะทำให้การฝึกจิตนะคะ พัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ จากประสบการณ์ของอาจารย์เองนะคะ วันนี้ค่ะอยากจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์และนะคะ บอกถึงหัวใจสำคัญในการฝึกจิตและเพื่อนๆไปทดลองฝึกดูจะเห็นถึงการพัฒนาจิตอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะวันนี้ค่ะเรากำลังฝึกสิ่งที่เรียกว่าสัจธรรมหรือธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติภายในตัวเราค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ค่ะ อยู่ภายใต้สัจธรรมหรือสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะคะ ในร่างกายเราประกอบด้วยรูปและนาม และทั้งสองอย่างก็เป็นสัจธรรมเป็นธรรมชาติค่ะนะคะ การที่เราจะฝึกนะคะ เราจะต้องรู้สภาวะของจิตแท้ๆกับสภาวะที่เป็นอาการของจิตค่ะ วันนี้จะพูดถึง2ข้อที่เราจะต้องรู้ค่ะ เพราะทั้ง2ข้อนี้หากเราแยกได้ค่ะ การพัฒนาจิตของเราจะไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ การเรียนรู้นะคะ หัวใจสำคัญเลยค่ะนะคะ เราอย่าไปยึดติดกับภาษาสมมุติ ชื่อสมมุติต่างๆค่ะ เพราะสภาวะจิตภายในไม่มีชื่อ ชื่อที่เราเห็นนะคะ ในตำรับตำราหรือครูบาอาจารย์ท่านเรียกตั้งแต่อดีตมา 2,000 ปีแล้วนะคะ จะสังเกตนะคะ มีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน อย่าไปยึดติดอยู่กับชื่อค่ะ เพราะสภาวะจิตภายในเรานะคะ ไม่มีชื่อเลยค่ะนะคะ ฉะนั้นชื่อที่เราได้ยินมานะคะ เป็นเพียงสมมุติในการสื่อสารเท่านั้นค่ะ ให้เรามาฝึกดูจากข้างในเรานะคะ เป็นหลักค่ะ เพราะการฝึกจิตมันคือการดูกิริยาภายในที่เป็นธรรมชาติค่ะ เขาเรียกว่าสภาวะธรรมภายในขันธ์ห้าค่ะ สภาวะธรรมในขันธ์ห้ามีแยกด้วยกัน 3 อย่าง สภาวะธรรมรูป สภาวะธรรมนามค่ะ และสภาวะธรรมที่เรียกว่านิพพาน สภาวะธรรมนิพพานตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ต้องผ่านอะไร ต้องผ่านสิ่งแรกก่อนเลยค่ะ คือเราจะต้องเห็นจิตตัวเราเองก่อนค่ะ และเราต้องแยกจิตออกมาจากอาการของจิตก่อน เราถึงจะเข้าใจสภาวะนิพพาน วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงสภาวะการฝึกจิตพื้นฐานมือใหม่ประสบการณ์ของอาจารย์จะนำมาแชร์ เอามาแบ่งปัน สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเลยค่ะ คือจิตกับเจตสิกค่ะ จิตแท้ๆเจตสิกคืออะไร มีสภาวะแบบไหน และหากเราค่ะเข้าใจในที่นี้คือเข้าใจสภาวะด้วยตนเอง เห็นจากภายในของเราเองค่ะ เห็นจากภายในตรงนี้เนี่ยแหละจะทำให้เรา อ๋อ การพัฒนาจะไวค่ะ เพราะเราจะฝึกจิต เราจะต้องรู้ก่อนแล้วเห็นจิตแท้ๆ เจตสิกเป็นยังไง แล้วเราถึงจะฝึกได้อย่างถูกต้องค่ะนะคะ เพราะสิ่งที่จะฝึกจิตมันคือจิตนั่นแหละ มันจะต้องฝึกจิตก็คือฝึกตัวมันเองค่ะนะคะ ฉะนั้นเรามารู้จักสภาวะจิตแรกก่อนค่ะ คือจิตแท้ๆค่ะ เราต้องเห็นด้วยตัวของเรา คือเห็นจากภายในตาในญาณในนะคะ เห็นสภาวะจิตข้างในเราค่ะ ว่ามีสภาวะแบบไหนค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะเราไม่สนใจเรื่องจิตเลย จิตเนี่ยเป็นชื่อสมมุติค่ะ ชื่อคำว่าจิต วิญญาณก็ดี ธาตุรู้ก็ดีค่ะ เป็นชื่อสมมุติค่ะ จะใช้ชื่ออะไรก็แล้วแต่เป็นชื่อสมมุติ แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยค่ะ คือดูกิริยาภายในค่ะ ว่าจิตนะที่ใช้ชื่อสมมุติเนี่ยมีสภาวะแบบไหนค่ะนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถฝึกและดูได้เลยค่ะ เราสามารถทดลองวันนี้หยิบยกมาจากครูบาอาจารย์นะคะ ครูบาอาจารย์และก็ศาสตร์ตะวันตกทำไมสอนนั่งสมาธิ ทำไมสอนสติกัน เพราะสติก็ดีสมาธิก็ดีมันคือกำลังอะที่จะทำให้เราสงบนิ่งแล้วเห็นสภาวะจิตเดิมแท้หรือจิตประภัสสรผ่องใสค่ะ จะทำให้เราเห็นสภาวะอาการจิตแท้ๆที่นิ่งสงบค่ะ อุเบกขาค่ะนะคะ แล้วทุกคนสามารถทดลองสั้นๆใน 5 นาทีนี้ได้เลยค่ะ หลับตากั้นหายใจค่ะ เราสามารถทดลองแล้วหาจิตแท้ๆได้ด้วยการกั้นหายใจก็ดี หายใจลึกๆยาวๆก็ดีค่ะ รวมถึงผ่อนคลายรีแลกซ์ เราจะเห็นสภาวะจิตแท้ๆที่นิ่งอุเบกขาสงบค่ะนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องรู้จิตแท้ๆหรือที่เราใช้ชื่อเรียกว่าธาตุรู้ค่ะ มันมี3สภาวะนี้ค่ะ 1คือความอุเบกขานิ่งๆเฉยๆค่ะ 2ค่ะ มันมีลักษณะของการรู้ค่ะ เราหลับตาปุ๊บเราจะเห็นความรู้ เราหลับตาเนี่ยเราจะเห็นจิตตัวเราเองค่ะ เราหลับตาปุ๊บเราเห็นความนิ่งอุเบกขาเฉยๆโล่งๆ นั่นคืออาการจิตแท้ๆ แล้วสิ่งที่เห็นคืออะไร ก็คือจิตเห็นจิตคือตัวเราเนี่ยแหละที่เป็นจิตเห็นจิตตัวเองค่ะ เราหลับตาปุ๊บเราจะเห็นแล้วรู้ภายใต้ความมืดค่ะ เราหลับตาเราจะเห็นเราจะรู้ภายใต้ความมืดหรือภายใต้แสงหรือสภาวะอะไรก็แล้วแต่ ขณะที่หลับมันมีตัวที่เห็นตัวที่รู้ค่ะ แล้วอาการที่เห็นคืออาการเนี่ยที่นิ่งๆสงบ โล่งๆโปร่งๆนี่คืออาการจิตแท้ค่ะ นะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ จิตแท้ คือจิตแท้มีสภาวะอาการแบบไหน นะคะ และจิตแท้ๆทำงานแบบไหนค่ะ นะคะทุกคนลองทดลองดูค่ะ หลับตา เราจะเห็นความโล่งนิ่งๆสงบค่ะ เราหลับตาเราจะเห็นความนิ่งๆโล่งๆสงบค่ะ ก็คือจิตเห็นจิตที่นิ่งสงบ แล้วการเห็นก็คือตัวจิตเห็นจิตค่ะ แล้วจิตมันเห็นความโล่ง นะคะ ความโล่งความโปร่งค่ะ ไอ้สิ่งที่เห็นพวกนี้เขาเรียกว่าความรู้ที่เห็น เราหลับตาปุ๊บมันเกิดความรู้ ความรู้ก็คือสิ่งที่เราเห็นสภาวะกิริยาอาการของจิต รวมเรียกว่าความรู้ ของอาการจิต ฉะนั้นเนี่ยจิตแท้ๆเนี่ยมันจะทำงานคือรับรู้ นะคะ รู้ ถึงความหมายของสภาวะกิริยาต่างๆนะคะ ทำหน้าที่ผู้รู้นะคะส่วน3ค่ะ เวลาเรานะคะ เห็นสภาวะจิตเราจะเห็นเลยค่ะ จิตที่นิ่งมีแต่ความรู้นี่ไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าเลย เพราะสภาวะอาการมันนิ่งรู้ ฉะนั้นมันก็จึงไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าค่ะ ไม่มีรูปอยู่ด้วย ไม่มีร่างกายอยู่ด้วยค่ะ นี่คือสภาวะจิตเดิมๆที่เราจะต้องรู้ แล้วทุกคนก็สามารถทดลองเห็นได้ด้วยตัวเองแบบสั้นๆ ระยะสั้นๆ 5 นาทีก็เห็นแล้วค่ะ ส่วน2ค่ะ เจตสิกค่ะ เจตสิกคืออะไร คืออาการของจิต ที่ ออกมาจากจิตแท้ๆค่ะ คือสัญญา สัญญานะคะ สัญญา เวทนา และสังขารค่ะ 3 อย่างนี้ค่ะ นะคะ ก็คือสัญญา เวทนา สังขารค่ะ นี่คือเรียกว่าเจตสิกค่ะ ทั้ง3อย่างนี้ค่ะ เราสามารถดูได้ด้วยอะไร ทดลอง 5 นาทีก็เห็นค่ะ คิด ทุกคน นะคะ ทุกคนคิดกันอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครไม่คิดค่ะ นี่แหละเรียกว่าเจตสิกค่ะ การปรุงแต่งอะนะคะ การปรุงแต่ง คิดอดีต คิดอนาคต นี่เรียกว่าเจตสิกค่ะ คิดเรื่องอดีต คิดเรื่องอนาคต ทดลองได้เลยค่ะ เวลาเราคิด เราจะเห็นภาพตามมา นั่นหมายความว่าจะมีสัญญาผุดขึ้นมาทันทีค่ะ เวลาเรามีการปรุงแต่ง เราจะเห็นสัญญาผุดขึ้นมา เขาเรียกว่าสัญญาสร้าง นะคะ สร้างมโนให้เราเห็นค่ะ คือการนึกเห็นภาพค่ะ เห็นไหม ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราคิดปุ๊บ เราจะเห็นเป็นภาพสตอรี่เกิดขึ้นในสมองเรา เรียกว่าสัญญามันผุดความจำในอดีตทันทีเลยค่ะ นี่คือในเรื่องของสัญญาในอดีต นะคะ รวมถึงการสร้างสัญญาใหม่เข้าไปค่ะ ต่อมาค่ะอารมณ์ค่ะหากเราคิดบวกเราก็รู้สึกดีหากเราคิดลบเราก็รู้สึกไม่ดีค่ะพอใจไม่พอใจค่ะทุกคนสามารถทดลองได้โดยการคิดถึงเรื่องที่เราเกลียดมากที่สุดค่ะเราจะสังเกตอารมณ์เราเลยค่ะจะมีสภาวะไม่พอใจ เศร้าหมองโกรธเกลียดค่ะนะคะนี่คือสภาวะและหากเราลองคิดเรื่องดีๆที่เราไปทำบุญทำทานเราจะรู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานมีความสุขคิดถึงเรื่องรักๆสิ่งที่เราชอบเราจะรู้สึกดีค่ะนี่แหละเขาเรียกว่าเจตสิกที่มันทำงานค่ะแล้วเจตสิกมันทำงานเองไม่ได้ค่ะมันจะต้องมีตัวเข้าไปรับรู้เรียกว่าวิญญาณในขันธ์ค่ะวิญญาณในขันธ์คือสิ่งเดียวกันที่เรียกว่าจิตค่ะจิตตัวเนี้ยจิตแท้ๆเราเนี่ยมันไปทำงานในขันธ์จึงเรียกว่าวิญญาณในขันธ์ค่ะ นะคะวิญญาณในขันธ์ค่ะนะคะนี่คือชื่อสมมุตินะคะนี่แหละฉะนั้นเนี่ยนะคะเราจะเห็นเลยว่าเจตสิกอาการของจิตที่มันทำงานค่ะ มันไม่ได้ทำงานโดดๆของมันค่ะมันต้องมีจิตเข้าไปรับรู้หรือวิญญาณเข้าไปรับรู้มันถึงจะทำงานค่ะ นี่คือการทำงานที่เราเห็นฉะนั้นมันทำงานแบบเนี้ย มันเป็นการสมมุติ ขึ้นมาทั้งนั้นเลยค่ะมันคิดอยู่มันก็สมมุติค่ะสิ่งที่คิดอยู่มันก็ยังไม่เกิดขึ้นมันยังไม่เป็นจริงแล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไม อารมณ์ที่เราพอใจไม่พอใจค่ะเรื่องนั้นก็ยังไม่เกิดหรือเกิดไปแล้วแล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไม นะคะ เราจะเห็นเลยค่ะสัญญาเวทนานะคะแล้วก็นะคะสังขารล้วนแล้วเป็นอาการของจิตเกิดดับเกิดดับคือมันเกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราหมดเลยนี่คือสิ่งที่เราฝึกแล้วเห็นแบบหยาบๆได้เลยค่ะ และเจตสิกค่ะหากเราฝึกจิตละเอียดลึกไปอีกค่ะ เราจะเห็นธรรมชาติของจิตมันอีกค่ะที่มันทำงานแบบ เป็น สภาวะธรรมที่เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมมันได้เลยค่ะนั่นคือเมื่อเราจิตเราเกิดกำลังสติค่ะเกิดกำลังสมาธิ ตั้งแต่ฌานนะคะระดับฌานฌาน2จนถึงฌาน4ค่ะจิตเราสงบนิ่งมากพอเราจะเห็นเจตสิกเหล่านี้ค่ะรวมถึงจิตตัวเราเองด้วยค่ะเราจะเห็นทั้งจิตแท้และเจตสิกที่มันทำงาน โดยธรรมชาติเขาเรียกว่าเห็นสภาวะธรรมของ จิตแท้เจตสิกด้วยค่ะรวมถึงสภาวะธรรมของร่างกายเราหรือ ขันธ์ทั้ง5ค่ะ นะคะอย่างร่างกายคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟเราจะเห็นความชัดเจนมันอีกค่ะนะคะนี่คือนะคะในเรื่องของขันธ์5ค่ะ นะฉะนั้นพื้นฐานเลยค่ะเราจะต้องแยกให้ได้ระหว่างจิตแท้กับเจตสิกค่ะเพราะหากเราแยกได้ค่ะการฝึกจิตของเรามันก็จะง่ายและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วค่ะเพราะหากเราแยกได้ปุ๊บแน่นอนเรารู้แล้วจิตคือผู้รู้จะต้องเริ่มจากผู้รู้ก่อน นะคะหลักของผู้รู้ นะคะเข้าไปรู้ถึงสัจธรรมค่ะเข้าไปรู้สภาวะธรรมของขันธ์ห้าค่ะ และเราเข้าไปรู้ นะคะอริยสัจสี่ค่ะอริยสัจสี่เนี่ยเราจะเห็นทุกข์ มันเกิดจากอะไรนะคะทุกข์มันเกิดจากอะไรนะคะ ปัญหาที่ทำให้ทุกข์ต้นเหตุของทุกข์เกิดจากอะไรและการดับทุกข์ดับแบบไหนรวมถึงนะคะวิธีการนะคะในอริยสัจสี่นะคะทั้งหมดเราจะเห็นได้จากภายในค่ะแล้วไปได้อย่างรวดเร็วจากการรู้ แค่2ข้อนี้ก่อนเลยค่ะ การฝึกสมาธิ นะคะเราต้องอาศัยสติปัฏฐาน4เอามาฝึก นะคะสมาธิที่เราจะฝึกนะคะเรามุ่งเน้นฝึกในชีวิตประจำวันค่ะมันจะทำให้พัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวค่ะนะคะทุกอิริยาบถค่ะนั่งเดินยืนทำได้หมดเลยค่ะฝึกนะคะสตินะคะฝึกสตินะคะเดินจงกรมนะคะการฝึกที่ง่ายที่สุดก็คือการฝึกอานาปานุสติคืออยู่ลมหายใจรู้ลมเข้ารู้ลมออกเพราะการฝึกสมาธินะคะคำว่าสมาธิให้เข้าใจเลยค่ะก็คือทำให้จิตเรามันสงบเราจะฝึกด้วย วิธีไหนก็ได้ค่ะนะคะและให้เราเลือกที่มันถูกกับจริตเราหรือเราฝึกแล้วมันไวง่ายแล้วทำได้ทุกกิริยาวันนี้อาจารย์จะมุ่งเน้นเรื่องการฝึกด้วยอานาปานุสติคือการรู้ลมเข้าออกเพราะฝึกอย่างเดียวมันเป็นการฝึกไป2นะคะคือเราแค่รู้ลมหายใจแต่เราฝึกไป2อย่างเลยคือฝึก สมถะและวิปัสสนาไปพร้อมกันค่ะ นะคะรู้ลมเข้าออกคืออะไรรู้สภาวะกิริยาอาการของลมเข้าออกลมเข้าออกการรู้ก็คือจิตเราเนี่ยไปรู้สภาวะลมเข้าออกคือจิตผู้รู้ไปดูลมลมคือรูปลมคือกายค่ะนะคะลมคือกายเพราะลมคือธาตุค่ะ ธาตุลมเพราะกายเรามี4ธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนะคะฉะนั้นลมมันคือ ธาตุนะคะ ธาตุกายนั่นเองนะคะเราก็ดูไปดูสภาวะกิริยาอาการของมันไปเรื่อยๆค่ะมันก็ทำให้จิตเราสงบนิ่งอุเบกขาแล้วเราก็จะเห็นผู้รู้เด่นนะผู้รู้เด่นค่ะก็คือจิตตัวเองที่เด่นเกิดกำลังค่ะนะคะนี่คือการฝึกสมาธินะคะเพื่อให้จิต นะคะเกิดกำลังเกิดผู้รู้ที่เด่น มากพอค่ะ เพื่อนะคะนำผู้รู้เนี่ยไปวิปัสสนาให้เกิดนะคะ ปัญญาญาณนะคะ ปัญญาญาณนั่นเองตื่นรู้นะคะ เกิดนะคะตื่นรู้เห็นสัจธรรมในโลกใบนี้ นั่นก็คือไปรู้สภาวะธรรมภายในขันธ์ 5ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันนะคะ พื้นฐานผู้เริ่มต้นฝึกเลยนะคะ คลิปนี้ก็อยากจะแบ่งปันสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นฝึกจริงๆค่ะนะคะ ก็นะคะลองไปฝึกดูค่ะนะคะคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ